ที่จะทำการชาร์จนะคะ อย่าลืมถอดขั้วบวกของรถก่อนค่ะ และตอนนี้นะคะ แบตเตอรี่รถพี่บูมก็เต็มแล้วค่ะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีปุ่มฟื้นฟูแบตเตอรี่ค่ะ เป็นปุ่ม repair ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะกล้วยรีวิวกลับมาอีกแล้ว อาทิตย์นี้ บ้านไหนมีปัญหาแบบบ้านกล้วยบ้างคะรถเนี่ยมีนะจะจอดทิ้งไว้แล้วไม่ได้ขับปล่อยจนแบตหมดค่ะ หรือรถคันที่ขับเนี่ยบางทีก็ลืมเปิดไฟ ตื่นเช้ามาแบตหมดสตาร์ทไม่ติดกล้วยแนะนำมีตัวนี้ติดบ้านไว้เลยค่ะ กับเครื่องชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่ 2 in 1 foxsur ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยใช้มาแล้ว 1 ปีนะ สาเหตุที่ต้องมีติดบ้านไว้เนี่ยเพราะว่ารถพี่บูมเนี่ยจอดทิ้งไว้ค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะสงสัยว่าแล้วทำไมไม่สตาร์ทรถเพื่อชาร์จแบตแต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการสตาร์ทรถทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยไม่สามารถที่จะชาร์จแบตได้ค่ะ เพราะว่าไดจะต้องทำงานที่ 2,000 รอบขึ้นไปนะคะ และขับรถมากกว่า 15 นาที ไดถึงจะเริ่มทำการชาร์จแบตค่ะ การสตาร์ทรถเฉยๆ เป็นการวอร์มเครื่องและทำให้ของเหลวในรถยนต์เกิดการหมุนเวียน แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะเอารถออกไปขับบ้าง เพราะอย่าลืมว่าระบบเกียร์ ระบบเบรก ยาง น้ำมัน power จะต้องมีการเคลื่อนไหวค่ะ ถึงจะดี ส่วนรถที่จอดไว้เฉยๆ จนแบตหมดกุ้ยก็ใช้ตัวนี้ละค่ะ รถพี่บูมน่ะไม่ได้ขับเลยก็เลยถอดขั้วแบตเตอรี่ไว้ค่ะ จะสตาร์ททีก็มาต่อขั้วที อย่างแรกกุ้ยก็จะมาเช็คก่อนเลยว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของพี่บูมเนี่ยมีไฟอยู่เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแบตเตอรี่ของพี่บูมมีไฟอยู่ 12.4 โวลต์ค่ะ และตรงนี้นะคะก็มีสัญลักษณ์โชว์ค่ะว่าแบตเตอรี่ไม่เต็ม มีไม่ถึงครึ่งก้อนเอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้กูจะทำการชาร์จแบตเตอรี่รถพี่บูมนะคะ แต่เพื่อนๆเนี่ยที่จะใช้เครื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะทำการชาร์จนะคะ อย่าลืมถอดขั้วบวกของรถก่อนค่ะ และสามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลย และเมื่อเราชาร์จแบตนะคะ ก็จะมีไฟสถานะเตือนค่ะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าไฟจะเกินนะ เพราะว่าหลังจากที่แบตเตอรี่เต็มนะคะ เครื่องจะทำการตัดโดยอัตโนมัติค่ะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีปุ่มฟื้นฟูแบตเตอรี่ค่ะ เป็นปุ่ม repair ตรงนี้เลย และตอนนี้นะคะ ระหว่างที่รอชาร์จอยู่เนี่ยกล้วยก็จะมาพูดถึงการฟื้นฟูแบตเตอรี่ซึ่งหลาย ๆ คนเข้าใจผิด แบตเตอรี่ที่หมด 100%หรือเสื่อมแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการฟื้นฟูได้นะคะ สังเกตง่าย ๆ เลยค่ะ ถ้าเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่แล้ว 5 นาทีแบตเต็ม แสดงว่าแบตเสื่อมแล้วค่ะ การฟื้นฟูแบตเตอรี่จะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ยังสามารถเก็บประจุได้มากกว่า 50%ซึ่งเมื่อทำการฟื้นฟูเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มมากขึ้น 10-15%ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็ควรซื้อแบตเตอรี่ก้อนใหม่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าแบตกำลังจะพัง เราก็จะสามารถใช้เครื่องตัวนี้นะคะ ฟื้นฟูมาได้สัก 10-15%เพื่อใช้งานต่อไปเพื่อรอการเปลี่ยนค่ะ และตอนนี้นะคะ แบตเตอรี่รถพี่ภูมิก็เต็มแล้วค่ะ สังเกตนะคะว่าจะมีไฟมากกว่า 12 โวลต์แบบนี้ แสดงว่าใช้งานได้แล้วค่ะ และในระหว่างการชาร์จนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่ร้อนมากเกินไป เครื่องก็จะโชว์ด้วยค่ะว่าตอนนี้แบตเตอรี่อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว นอกจากจะใช้ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ชาร์จแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์หรือแบตเตอรี่อื่น ๆ ได้อีกด้วยนะ เครื่องเดียวเนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่ที่จะทำการชาร์จกับตัวเครื่องนี้ได้นะคะ จะต้องมีขนาด 12 โวลต์ 4 ถึง 100 แอมป์ hour ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รีวิวกันให้ดูแล้วนะ ตอนนี้ใน Shopee อ่ะราคาแค่ 200 กว่าบาทเองนะ มีติดบ้านไว้อ่ะดีที่สุดแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้วอย่าลืมไปกด follow กันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยให้กล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย